ฤดูการท่องเที่ยวเพิ่งผ่านพ้นไปหมาดๆนะคะช่วงพีคนี่คือปีใหม่ไง
ครับ ครับ
เขาก็มีการจัดอันดับมีการสำรวจมา
ครับ
ว่านักท่องเที่ยวอ่ะในแต่ละประเทศใคร เป็นเยอะที่สุด
ผมว่าน่าจะเป็นแบบประเทศที่เขาใช้น้ำมันเยอะแบบว่ามีน้ำมันเยอะไงใช่ไหม
อ่า โอ้ประเทศไทยเราหรือเปล่าใช้น้ำมันเยอะรถติดติด
อันนั้นเราใช้เยอะแต่เราไม่ได้ผลิตเยอะ
<laughs> เราผลิตไม่ได้อ่ะดูซิว่าพัชทายถูกหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน ไฮโซ Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวการท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาอัปเดตกันด้วยค่ะ เริ่มต้นกับการท่องเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ กับเซเลบริตี้สาวคนนี้ค่ะ ที่เธอนั้นชอบไปท่องเที่ยวภาคเหนือมากๆ แล้วก็มีความพิเศษนะคะ เพราะว่าเธอพูดภาษาเหนือได้ด้วย ส่วนรายละเอียดของเธอจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
ปีเลยหรือเปล่าคะ
เสน่ห์จากเมืองเหนือนะคะ ความพิเศษของมนต์สะกดที่หลายคนหลงไหลค่ะ ใครที่เคยได้ไปเยือนถิ่นภูเขาล้อมรอบแห่งนี้ค่ะ ก็ต้องต่างยกนิ้วให้ถึงความสวยงาม เช่นเดียวกับไฮโซรุ่นใหญ่คุณวีมา ที่เธอเป็นคนหนึ่งที่หลงมนต์สะกดของความงดงามนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้นค่ะ เธอเผยว่าเธอไปเชียงใหม่เกือบทุกปี และไปอยู่ทีก็เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะ นอกจากความสวยงามเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแล้ว รองลงมาก็คงจะเป็นเรื่องของวัดที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง แล้วก็มีความงดงามสมคำร่ำลือค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ไปบ่อยนะคะ เธอก็เลยได้ซึมซับภาษาเอาไว้ในตัวค่ะ เราก็ลองไปดูความน่ารักของเธอกันนะคะ ว่าจะพูดได้น่ารักขนาดไหน และอะไรก็จะทำให้เธอนั้นชอบเชียงใหม่ได้ขนาดนี้ค่ะ
เทพก็ไปอุดหนุนกันเอง
ก็ปล่อยให้เขาสงบสุขอยู่เถียงที่นั่นดีกว่าเนาะ
ก็ เชียงใหม่ ธรรมชาติจัดงามเนาะแล้วก็อาหารก็ล้ำลำคนก็ ใจดีไปละม่วนเจ้าปกติไปเชียงใหม่เป็นประจำค่ะแล้วก็ชอบอากาศเย็นและหวังว่าปีนี้คงจะเย็นเป็นพิเศษพี่เป็นคนชอบภูเขานะคะแล้วชอบต้นไม้แล้วก็ชอบบรรยากาศแล้วก็ชอบคนเชียงใหม่ค่ะคือเขาเป็นคนที่รีแลกซ์นะคะคือไม่รีบร้อนทำอะไรไม่รีบร้อนใจดีค่ะแล้วก็มีวัดเยอะพี่ชอบไปวัดส่วนมากจะไปพักบ้านคุณสมศักดิ์นะคะดร.สมศักดิ์จรชนเพื่อนรักมากเลยนะคะก็อยู่เสมิงค่ะอยู่บนม่อนแล้วก็อากาศดีมากเลยอากาศบริสุทธิ์มากเลยส่วนมากค่ะไปทำบุญที่ลำพูนกับคุณนงนุชนำวง แล้วก็ไปไหว้พระ
นอกจากเชียงใหม่ค่ะจะเป็นพื้นที่ที่สวยงามแล้วนะคะ อากาศยังดีอีกด้วยค่ะ